Sandalay Sandalay พัทยานะครับ นี่เราถึงโรงแรมแล้วนะครับ Sandalay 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 อ่านยาก ไปครับ ครับ พี่น้องเรา
เขาถือมายังถือมาแล้ว
โอ้โหครับ Sandalay Sandalay อ่านว่า Sandalay นะครับ ครับชื่อโรงแรมครับ Sandalay ครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้องเราก็ทยอยมาครับ Sandalay
โอเค พอดีเลย
ครับ
แซนเดเลย
ตอนนี้เราก็มานะครับตอนนี้ก็ถึง front แล้วนะครับถึง front กันแล้วนะครับ
ห้องอะไร221ชั้น2
Front กันแล้วนะครับ
223
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราถึงที่โรงแรมแซนดาลี SAND Sand ที่แปลว่าทะเลที่แปลว่าทราย LAY เล ผมว่าน่าจะมาจากภาษาไทย ทะเลเนาะ อะเลแซนดาลีเลยออก เลยแซนดาลีนะครับจะอะไรก็ตามก็โรงแรมสูงตั้งนานเลยครับถ่ายมาแล้วครับผมอยู่ที่ห้องอะไรแต่นั่นแต่36340ครับ DB2 อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูครับพอได้ก่อนนะครับไปครับ ตอนนี้ก็พี่น้องเรากำลังลิฟต์นะครับ อันนี้ชั้นอะไร3340นี่ชั้นอะไร ชั้น3ห้อง40ห้อง40ก็จะมี ลิฟต์อยู่สองฝั่งโอเคครับ แล้วก็ไปเดินทะเลกัน <laughs> แล้วก็จะไป กินข้าวเย็นๆปิ้งย่างครับแถวนี้เนาะพัทยา อยู่พัทยานะครับบาง พัทยาเป็นเขตพัฒนา เป็นเขตตัวเอง อันนี้ตรงข้ามกันเป็นอีกโรงแรมหนึ่ง ครูซอะไรประมาณนี้โอเคครับไปครับพอส
โอเคครับ เดี๋ยวกุญแจมาด้วยนะลูก แม่ชั้นไหนคะแม่ 244 244ชั้นสอง ชั้นสอง
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็จะไปที่ห้องมีชั้น2กับชั้น3นะครับเจอแต่คนสวยๆครับ
244ค่ะ
ครับชั้น2แป๊บเดียวครับ see you
See you.
5 point half five half ชั้น3ครับ ถึงแล้วครับ 340 ซ้ายหรือขวาไม่รู้ครับ นี่ 340 น่าจะไปทางนี้ครับ นี่ 340เราเดินระวังนะครับ นี่ครับ นี่ห้องแรกเลยครับ ใช้ระบบสแกนนะครับ แตนแตน
Wi-Fi อยู่ข้างหลังวัด
นี่ก็แล้วก็ดูห้องน้ำก่อนอันดับแรกก็สวยครับ โอ้ มีที่อาบนะครับตรงนี้ สแกนปุ๊บไฟก็ติดครับ นี่เรามีที่วางกระโปรงกระเป๋า สวยงามครับ ครับ ครับประมาณนี้ห้องกระทัดรัดดีนะครับ ห้องกระทัดรัดดี ห้องกระทัดรัดดีน่ารักนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพักผ่อนไปเดินทะเลกัน นี่เดี๋ยวเขาดูหน้าต่าง อันนี้ก็อะไร ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามวางบุหรี่ นี่เปิดมาแล้วครับ นี่ครับทะเลพัทยา โอ้ นี่โรงแรมนี่เป็นรูปเรือ อีกโรงแรมหนึ่งครับ อันนี้อะไรตรงข้ามกับ A1 The Royal Cruise นะครับ อันนี้อีกโรงแรมหนึ่งโอ้นี่เป็นรูปเรือ อ๋อ เป็นฐานแล้วก็มันครับทะเล ทะเล ทะเลครับ ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับก็น่ารักดีครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่ Sandalay นะครับโอเคครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำทะเลกันไปหนึ่งครับ ห้องใหญ่เขาเรียกห้อง double ไหมเตียงเดี่ยวเลยใหญ่ double โอเคครับ double double ที่ตรงนี้ยังงงๆใช้ทำอะไรนะนั่งพักผ่อนหย่อนใจโอเคครับห้ามวางของ